รู้ไหมว่าอีเมลใน Inbox ของคุณกำลังทำลายโลกอยู่ ทุกครั้งที่คุณปล่อยให้มันค้างไว้ มันคือขยะที่มองไม่เห็น ไม่ได้พูดถึงไฟล์แนบใหญ่ ๆ นะ แต่พูดถึงอีเมลขยะหรือสแปมนับล้านฉบับ แม้ไม่เปิดอ่าน มันก็สร้างคาร์บอน รู้ไหมว่าอีเมลสแปมแค่ฉบับเดียว ปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ 0.3 กรัม คาร์บอนเทียบเท่า ซึ่งมาจากการที่เซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกต้องประมวลผลและเก็บมันไว้ และพลังงานรวมที่ใช้ไปกับสแปมทั้งโลกใน 1 ปี คือ 33 พันล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง และถ้าแปลงตัวเลขพลังงานมหาศาลนี้ เป็นการเปรียบเทียบที่ทุกคนเห็นภาพละมันเทียบเท่ากับรถยนต์นั่งส่วนบุคคล 3.1 ล้านคัน ที่ขับบนถนนพร้อมกัน หรือพูดให้แรงกว่านั้น มันคือการขับรถยนต์รอบโลกถึง 1.6 ล้านรอบ ฉะนั้นหยุดปล่อยให้ Inbox รก ลบอีเมลขยะและอีเมลเก่าๆ ทิ้งทันที นี่คือการลดคาร์บอนที่ง่ายที่สุดในชีวิตคุณ แล้วคุณคิดว่าอย่างไรล่ะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ